ข่าวสั้นประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2565 กลุ่มแรกที่จะเข้าสัมภาษณ์ให้เตรียมฟังประกาศเพิ่มเติมจากทางเพจ TIC Thailand ให้ระวังเรื่องอาหารที่ต้องทานก่อนตรวจสุขภาพ แล้วก็ลำดับคิวต่อมาอีก 300 คิว เตรียมตัวเข้ารับการสัมภาษณ์เลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ กลุ่มแรกที่จะเข้าสัมภาษณ์ ให้เตรียมฟังประกาศเพิ่มเติมในวันนี้จากเพจ TIC Thailand นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งสถานที่ที่ตรวจสุขภาพ แล้วก็เรื่องที่ให้ท่านเตรียมเงินมาจ่ายค่าตรวจสุขภาพด้วย ในวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ท่านจะต้องสัมภาษณ์ในตอนเช้า หากท่านผ่านการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เขาจะให้เราไปตรวจสุขภาพในช่วงบ่าย พอตรวจเสร็จเราก็กลับบ้านได้เลย ไม่ต้องกลับมาที่กระทรวงนะครับ หากใครดูคลิปที่ผมทำไว้ในคลิปที่แล้ว ก็น่าจะรู้และก็เตรียมเงินไว้แล้วในการที่จะ ใช้จ่ายในวันที่เราจะต้องมาตรวจสุขภาพ ค่าใช้จ่ายก็น่าจะไม่หนีจากรุ่นที่ 16 นะครับ ก็น่าจะประมาณ 3,250 ยังไงรอประกาศที่ชัดเจนจากเพจ TIC Thailand อีกทีนะครับ และทางช่อง Lungnoi อยากจะ ให้ทุกท่านนะครับ ระวังเรื่องการทานอาหาร ในระหว่างที่รอตรวจสุขภาพ มันอาจจะมีส่วนผสมของกัญชาได้ หากตรวจพบ อาจจะทำให้ท่านตรวจสุขภาพไม่ผ่าน บางท่านก็อาจจะมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ มาพักนอน 1 คืน ในช่วงตอนเย็นวันนั้นเราอาจจะไปทานอะไรนะครับ ที่มีส่วนผสมของกัญชาได้ จริงๆแล้วอยากจะให้ถามคนขายไปตรงๆเลยว่ามีส่วนผสมของกัญชาไหม เราบอกว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปตรวจสุขภาพเพื่อไปทำงานที่อิสราเอล ผมว่าคนที่ทำอาหารเขาคงเข้าใจแล้วเขาคงบอกเราหากมีส่วนผสมของกัญชานะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ให้ระวังอะไรที่มันเป็นน้ำๆนะครับ พวกน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ ระวังนะครับ ที่จะไปกินอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเข้าไปนะครับ และก่อนจบคลิปนะครับ ลำดับคิวต่อมาอีก 300 คิว เตรียมตัว อาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์ในช่วงวันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 โอกาสเขาเรียกสัมภาษณ์ค่อนข้างสูง เพราะว่าในช่วงเดือนมกรานะครับ กุมภามีนา เขาจะมีการเร่งจัดส่งคนไปทำงานอิสราเอลให้มากที่สุด ดังนั้นในช่วงนี้เขาจะต้องเร่งสัมภาษณ์กันเยอะนะครับ ดีไม่ดีเกิน 300 คิวไปอีก ก็ให้ทุกท่านรอติดตามข้อมูลแบบเป็นทางการที่เพจ TIC Thailand เท่านั้นนะ อันนี้ช่อง Lungnoi แค่เดาเหตุการณ์ว่าน่าจะมีการเรียก อีก 300 คิวเป็นอย่างน้อยในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์ จะได้เป็นกำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ